ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนนอนยังครับผม
ยังค่ะ
พี่มีคำถามมาถามน้องแนนครับ
ว่าไงคะ
น้องๆเขาแบบถามเข้ามากันเยอะครับว่าแบบเราเป็นอะไรกันแต่
ตอบไปว่าไง
อ๋อไม่ต้องห่วงรู้ครับว่าถ้าพี่แบบอะไรตอบไม่ดีไปเลยมันจะเสียถึงเราไงถูกไหมอ่าพี่ก็เลยบอกน้องเขาไปว่าอ๋อเป็นแฟนพี่เองครับ กินได้เหรอพี่ มันสู้ครับมันสู้ โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับเป็ดนะครับทุกคนวันนี้วันนี้ครับทุกคนวันนี้ครับคือเมื่อปีที่แล้วครับทุกคนผมได้ไปที่ตลาดหัวมุมครับไปหากินหมึกดึบๆเป็นแบบหมึกแบบกวนมึนโฮหมึกสดๆอ่ะหมึกแบบหมึกที่แบบยังไม่ตายแล้วก็แบบ
กวนมันโฮ
เป็นๆอ่ะแล้วก็เอาเข้าปากเลยอะไรเงี้ยคือผมอยากลองกินมากมันเป็นแบบอีกหนึ่งภารกิจในชีวิตนี้ครับที่ผมอยากทำให้สำเร็จก็เมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้ไปเห็นแบบเออใน Facebook ครับว่ามีร้านร้านหนึ่งครับมาเปิดใหม่จริงๆเนี่ยมันมีร้านก่อนหน้านั้นแต่เจ๊งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบปลาหมึกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่ามันมีมาเปิดใหม่ผมก็จะไปลองกินครับเป็นร้านเดียวในกรุงเทพน่าจะร้านเดียวนะเพราะผมหามาหมดแล้วไม่มีเลยชื่อร้านว่าสดซิงซิงครับแต่ผมก็สดซิงซิงนะตอดสดอะครับ <laughs> ตอดก็ไม่ใช่ละลาวันนี้จะพาน้องๆทุกคนไปกินปลาหมึกนะครับ
ดีใจเปล่า ดีใจกับทุกคนเลย
มีใครเคยกินไหมครับปลาหมึก
ไม่เคย
เฮ้ยพวกมึงไม่ตอสเลยวะไปกินปลาหมึกเหรอเดี๋ยวเออเดี๋ยวพาไปกินปลาหมึก
แล้วมันจะตอดปากเราไหม
มันตอสอยู่แล้วมันตอสทุกคนต้องกินนะครับเดี๋ยวพี่สั่งให้คนละตัวก็เดี๋ยวรอดูแล้วนะครับขอตัวเดินทางไปที่ตลาดหัวมุมก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอ้ปลาหมึกดึบๆเนี่ยมันแบบมันอร่อยมันแบบว้าวเหมือนตอนที่แบบมันเป็นกระแสหรือเปล่าเพราะตอนที่แบบมันเป็นกระแสอะไรเงี้ยยูทูบเบอร์หลายคนไปถ่ายเยอะมากนะแล้วก็แบบว้าวแบบอุ้ยโคตรดีเลยครับพี่มันยิ่งนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเราก็อยากรู้ไงเอออ่ะก็เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดครับเฮ้ย ไปโอเคครับทุกคนทุกคนเฮียคนเยอะว่ะอายว่ะเฮีย ก็คือตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาถึงที่ร้านแล้วที่ร้านสดซิงซิงคือบอกก่อนนะครับว่าอยู่ตลาดหัวมุมใครจะมามาเร็วๆของหมดไวมากอันนี้คือแบบพี่เจ้าของร้านใจดีครับเพราะผมโทรมาจองไงแล้วแบบเขาเก็บไว้ให้อะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยนัดไว้หกโมงคือตอนเนี้ยเวลาทุ่มหนึ่งพอใครมาสายอืมใครมาสายคือจริงๆมันมีของเยอะมากมันก็ยังมีของอยู่เพราะพี่เขาเก็บให้แต่แค่อย่างละหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาหกโมงถ้าทุกคนไม่สายก็จะได้เยอะ
ไม่สาย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าพี่เจ้าของร้านเขาใจดีน่ารักสวยด้วย มีแฟนยังวะน่าจะเสื้อเขียวที่ยืนอยู่นะ
อืม
<laughs> ได้สั่งไปแล้วครับก็บอกก่อนครับว่าร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ปลาหมึกนะมันมีหลายอย่างมากครับมีแบบอูนิด้วยอูนิแบบอูนิจากสดๆอ่ะเออคือสั่งมาแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะดูจนปากแตกเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเมนูแรกเป็นอะไรวะบุขอดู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 อันนี้คือสดๆเลยนะ
เอาเลยเพื่อนเอาจัดไป ฮีมันหางจิ้งจกเลยอ่ะ
หางจิ้งจกอะไรอ่ะ มันมองกูอ่ะ
<laughs> มันบอก
อ่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อึ๊บอึ๊บทีเดียว
เดียว
เอ้ยอร่อยใครเป็นอะไร
มันดูดมันดูดอ่ะมันยังดิ้นดิ้นอยู่ครับทุกคนมันยังดิ้นอยู่เดี๋ยวให้ดู อืมอันนี้ไม่ดูดอันนี้กินง่ายเฮ้ยอันนี้ดีมีเหล้าป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ดีอันนี้ดีครับทุกคน กับแก้มโซจูอร่อยมากครับพี่เดี๋ยวไปหาตอนทานครับทุกคน พี่เขาบอกว่าเราไม่สามารถกินหัวได้นะครับเพราะหัวมีของเสียอยู่กินได้หนวดนะเดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่น่ากลัวมาก กินได้เหรอพี่
ทานได้ทานหนวดได้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยค่ะ
เอาเจ็ดร้อยดีกว่าพี่เจ็บไหมครับเจ็บครับเขาบอกเจ็บเจ็บเจ็บนะเหมือนในหนังเนี่ยเลยอะ The Pirate อะคาเคนอะ มีชื่อไหมพี่ชื่ออะไรอะผมเอาจอนนี่จอนนี่พี่อันนี้ลูกลูกคาเคนอะอันนี้คือสดๆเลยครับสดๆเลย อุ้ยอุ้ยน้ำแตก โอ้คือหนวดใหญ่มากใหญ่กว่าที่ผมคิดเยอะอันนี้ตัวเจ็ดร้อยบาทนะครับคือสดจริงๆมันต้องเอาหนังออกด้วยครับ โอ้ เยอะมากเลยเนี่ยอันนี้คือเยอะมากอันนี้สาระนะครับคือตอนแรกเนี่ยที่เราบอกต้นคลิปไปว่าแบบเราจะกินปลาหมึกที่แบบทั้งตัวเลยไม่ต้องหั่นแล้วก็เข้าปากอะไรเงี้ยคือเมื่อกี้ผมไปถามพี่เจ้าของร้านมาเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะร้านอื่นขายแบบเป็นตัวอันนี้เขาบอกไม่รู้นะแต่ว่าไอ้หมึกที่เขามาเนี่ยคือมาจากเกาหลีเลยแล้วเขาแบบไปถามชาวประมงอะไรเงี้ยเจ้าของร้านบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวประมงเนี่ยเขาก็จะกินแค่หนวดแค่หนวดนะไม่กินหัวหัวเนี่ยมันจะแบบมีของเสียครับพวกแบบพวกอุจจาระมันอยู่ตรงหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่แนะนำให้กินหัวอันนี้เจ้าของร้านบอกผมมาแต่ว่าร้านนี้ที่ผมกินนะครับเขาไม่ได้ขายทั้งตัวเขาขายแค่หนวดเขาขายทั้งตัวแหละแต่เขาทำหนวดให้มึงกินอย่างเดียวไม่ไม่ให้กินหัวแค่นั้นแต่เจ้าของร้านเขาสวยนะ
ต่อชอบ
เราชอบร้านนี้ว่ะ
ตอนผัวเขานั่งอยู่นู่น
ไหน โอเคครับ ตอนนี้ปลาหมึกก็มาถึงกันแล้วเฮ้ยมึงอย่าอายดิยูทูบเบอร์มึงต้องอย่าอายดิมึงต้องอย่าอายดิ
อะไรนะ
เออมึงต้องแบบ ว่ายังไงนะครับพี่เป็ดไปไปกูถอดเสื้อเลยก็ได้นะ
เออ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ให้ตอนอายโอเคครับทุกคนตอนนี้ปลาหมึกของตอนก็มาถึงเรียบร้อยแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันสู้ครับมันสู้ดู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 คน มันมันดูดจานนะดูดิอุ้ยดูแรงมาก จิ้มในแมงดินเว้ยเอออัดอัปาก
ทำไมผมอ่ะ
อาปากเร็วๆอัพมาสายอุ้ยอุ้ย
มันดูดทุกคน
เชี่ยเหงื่อออกเลย
อ๋ออ๋อมันดูดเหรอพี่
เป็นไง
ดูดคืนดิ
ดูขึ้นดิ อันนี้ก็ดิ้นเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ
กั้งกั้ง
อุ้ยดูดูดิ ท้องข้างเราน่ารักวะ
ตัวตัวไหน
อ่ะลองลองลองกินนี่กัน ลองครับทุกคนปลาหมึกอุ้ยดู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 
โอ้ย
ไม่บอกกูก่อนครับ
ดูดแรงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อะไร หัวหัวกระดูก
ตอนกลัวสดว่าลำคิดดูอันนี้กุ้งลายเสือครับทุกคนซาชิมิคือแบบสดสดอ่ะแบบดิ้นดิ้นอ่ะ อือหืออันนี้ดีมากดีแบบดีสัตว์มึงลองอาร์ตพวกขี้เหล้าชอบ อันนี้คือ the best แบบ
อันนี้คืออร่อยเลย
สุดยอดบอกก่อนนะครับน้ำจิ้มเขาเนี่ยดีนะโอ้ย
หวานหวานนี่
อร่อย
เอาต่อไปลองอันนี้ครับอันนี้คืออะไรกั้งทุกอย่างสดครับคือแบบดิ้นอ่ะ อันนี้ก็อร่อยแต่ชอบอันนี้มากกว่าแต่นี้เด้งกว่าแต่นี้ก็อร่อยน้องบีมลองหน่อยลองหน่อยบีมไหวบีมไหว
พี่ไม่ไหว
บีมไหวบีมไหว
พี่ไม่ไหว
อาร์ตกินโชว์ดูดิดูดิ ยกจานแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ไหมแบบมันเลยดูเจ็บ อ่า อันนี้นี่นี่แค่นี้แค่นี้ อ่าเป็นไงครับ
มันดูด
มันกรุบนะในความรู้สึกผมอะเป็นครั้งแรกที่กินนะครับผมรู้สึกว่าทุกอย่างอะกุ้งเนี่ยผมเคยกินแล้วแต่กั้งยังไม่เคยกินกุ้งอะผมเคยกินแล้วแบบเป็นซาชิมิผมเคยแล้วแต่ปลาหมึกอะไรเงี้ยผมเพิ่งเคยกินแบบสดๆแบบทำแบบสดๆอะไรเงี้ยแบบมีเป็นๆอะไรเงี้ยอันนี้ครั้งแรกในชีวิต มันเด้งอะมันแบบมันกรุบดีดีกว่าหมึกแบบบอกไม่ถูกอะแต่ดีกว่าหมึกหมึกธรรมดาอันนี้ดีมากเหมาะกับเป็นกับแกล้มเราครับใครที่ยังแบบเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยไม่กล้ากินอะผมแนะนำให้กินตรงแบบข้อตอนหนวดอะไรเงี้ยอย่าไปกินตรงแบบตรงเส้นหนวดอะเพราะมันจะดูดแรงแรงมากเนี่ยอร่อยอย่างสุดท้ายครับทุกคนอูนิอันนี้คือบอกแล้วว่าผมเนี่ยชอบกินอูนิมากมาลองกินครับทุกคนอูนิแท้ๆ อืมสดมาก เฮ้ยดีไม่แพงด้วยร้อยห้าสิบบาทคือราคาไม่แพงแล้วก็ดีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากลองมากินนะครับอันนี้ที่กรุงเทพนะครับต่างจังหวัดมีไหมผมว่ามีแต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยลองมาได้ครับตลาดหัวมุมร้านชื่อสดซิงซิงถ้าใครจะมาอย่าลืมนะครับลองโทรมาก่อนเลยลองโทรมาถามก่อนว่าแบบวันนี้มีปลาหมึกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหมดเร็วก็แนะนำคืออันนี้ครับอะไรพี่ก็แนะนำส่วนราคาเนี่ยค่าหลักร้อยครับไม่ได้แบบหลักพันส่วนเรื่องน้ำจิ้มจิ้มดีน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบซีฟู้ดเลยซีฟู้ดแซ่บเขาอยู่กับแฟนเหรอกินปลาหมึกไหมครับ ไม่ต้องเสือก <laughs> ส่วนผู้หญิงครับน้องผู้หญิง ชื่ออะไรครับน้องฟ้าเหรอครับมีแฟนป่ะครับที่นี่ค่ะอ๋อ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบบชื่อเบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบบี้นี่
ชื่อเวอร์ครับ
ชื่อเวอร์ครับคบกันนานยังครับ
ไม่นานครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่นานก็เลิกแล้วครับ
ร้องไห้แล้วนะ
ก็รอแล้ว รักกันนานๆครับพี่มีแต่คนมีผัวเป็นการแสดงครับทุกคนจริงๆผมแบบจริงๆผมไม่ได้งานเออ อ่ะเดี๋ยวตอสขอแบบส่องหญิงก่อนเลยกันครับทุกคนกูส่องนานแล้วเมียวเดินคนเดียวกูบอกเลยมากับคู่มึงจะรีบมีคู่กันไปไหนวะกูไม่เข้าใจ เป็นอะไรวะ โชว์หน่อยปะพี่อย่าบังดิ
เอ้ยเอาจริงอะ
น่ารักน่ารัก มากับเพื่อนแสดงว่าโสดจิ้มจุ่มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กูอายไอ้ เฮ้ยไอ้เป็ดไอ้ตอสมึง น่ารักมากเลยนะน่ารักมากครับน่ารักมากน่าจะโสดถูกป่ะโสดป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะไอ้บอย
สดใช่บอยบอย
เออน้ำโสดป่ะใช่ป่ะเพราะอะไรเพราะว่าเขามากันเป็นกลุ่มเขามาถ้ามีคู่ต้องแบบนี้เออเอาหอยป่ะเบ๊บ
เอากินเลยกินเลย
โทษนะพี่โทษนะพี่จิ้มจุ่มก็อร่อยเหมือนกัน กูเกลียนเหรอวะเขาด่าแน่เลย
ไปจริงอะ
เดี๋ยวกูไปกินจิ้มจุ่มก็ได้แล้วก็เมื่อกี้นะครับคุยหยอกเล่นอะไรกันเนี่ยมันคือการแสดงนะครับผมไม่ได้คนงั้นคือจริงใจผมอันนี้ผมผมมีแล้วครับ
ใครอะ
พูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาเสียหายอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวน้องแนนเขางอนเราถ้าไปจีบใช่ป่ะน้องแนนเขาจะ
ไม่ได้พูดชื่อมันไม่เป็นไร
วาเลนไทน์ปีหน้าครบรอบปีหนึ่งแล้วด้วยทำไมบีมทำไมอิจฉาเหรอพี่พี่จะมีครบรอบปีหนึ่ง
ดีใจด้วย
เออทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปกับน้องไปอีกก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนไปเสริมลงเสริมหล่ออ่ะก็เดี๋ยวแค่นี้ครับเจอกันครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับคือมีคนอ่ะถามผมเข้ามากันเยอะมากทั้งแบบ ดี เอ็ม ไอ จี ทั้งแบบ message ใน Facebook อะไรเงี้ยถามมาเยอะมากครับแบบคือทุกคนนั่งถามคำถามเดียวกันอ่ะพี่แนนครับพี่เป็ดกับพี่แนนเป็นอะไรกันครับพี่เป็ดครับเอาพี่แนนมาถ่ายคลิปหน่อยครับก็ในเมื่อน้องๆทุกคนสงสัยกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่เป็ดเนี่ยจะมาโทรหาน้องแนนให้ละกันแล้วก็แบบเดี๋ยวถามน้องแนนว่าแบบเราเป็นอะไรกันแต่จริงๆเนี่ยคำตอบทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับ สัตว์คือเศร้าเลย แต่จริงก็แบบไม่ได้เรื่องใหญ่เลยนะเพราะแบบก็โทรคุยกันทุกคืนอยู่แล้วครับ อ่ะแต่ก็ก่อนที่จะไปโทรหาน้องแนนนะครับอัปเดตหน่อยอัปเดตแล้วคือช่วงนี้ครับทุกคนผมแบบดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะครับแบบใช้บำรุงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตัวนี้ครับทุกคนนี่สกินซิสต้าสูตรลดสิวบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยใช้ดีมากคือผมใช้จะหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยสิวก็ลดลงค่อนข้างเยอะครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยสิวใหม่ไม่ค่อยขึ้นเลยครับปกติเนี่ยเดือนนึงผมสิวขึ้นแบบประมาณ สามสี่ ครั้งอ่ะก็เยอะนะแต่ว่าพอใช้เจ้าแบบสกินซิต้าสูตรลดสิวเนี่ยสิวผมไม่ค่อยขึ้นเลยครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบบทรงสิวอะไรเงี้ยไปลองหาซื้อกันได้นะครับหรือไม่แบบใครที่แบบไม่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาได้นะมันมีหลายสูตรครับบอกเลยของเขาเนี่ยมีครบทุกปัญหาสิวครับก็สามารถไปดูได้ที่วัตสันนะจ๊ะรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขามีโปรอยู่ครับซื้อชิ้นที่สองเนี่ยราคาแค่บาทเดียวชิ้นที่สองนะมาเดี๋ยวเริ่มโทรหาน้องแนนกันดีกว่าตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มห้าสิบสี่แล้วครับไม่รู้ว่าน้องแนนจะรับหรือเปล่า ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนนอนยังครับผม
ยังค่ะ
พี่มีคำถามมาถามน้องแนนครับ เฮ้ยหัวเราะอะไรวะหัวเราะอะไรอ่ะ
แปลกไงอยู่ดีๆโทรมาถามคำถามไง
เราก็คุยกันทุกคืนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ว่าไงคะ
น้องแนนชอบกินมะม่วงไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบกินผลไม้ไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบกินผักไหมครับ
ชอบค่ะ
งั้นพรุ่งนี้ไปกินข้าวกันไหมครับ
อันนี้คำถามเหรอ
ครับผมคำถามครับคำถามครับผม
พรุ่งนี้นั่นมีถ่ายงานอะ
เย็นๆได้ครับพี่รอได้ครับพี่รอได้
เลิกหกโมง
โอ้ยสองเลิกเที่ยงคืนพี่ก็รอได้
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมใช่ใช่ครับได้ไหมครับได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
อ๋อเออแล้วเราก็มีมีคำถามครับน้องๆเขาแบบถามเข้ามากันเยอะครับว่าแบบเราเป็นอะไรกันทั้งที่แบบพี่พี่พี่ก็ตอบไปแล้วแบบพี่พี่ <laughs> ขำอะไร
น้องไหนคะ
พวกแบบ ดี เอ็ม อะครับพวกแบบน้องๆ ดี เอ็ม อะครับล่าสุดพี่เล่น Clubhouse อะไรเงี้ยเออแล้วก็มีคนแบบเข้ามาถามเยอะพี่เป็นอะไรกับพี่แนนครับอะไรเงี้ยเออแต่แต่แต่
แล้วพี่ตอบไปว่าไง
อ๋อไม่ต้องห่วงพี่แบบรู้ครับว่าถ้าพี่แบบอะไรตอบไม่ดีไปเลยมันจะเสียถึงเราไงถูกไหม
อ่า
อ่าค่อนข้างแบบเป็นห่วงเราครับพี่ก็เลยบอกน้องเขาไปว่าอ๋อเป็นแฟนพี่เองครับ
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นสัตว์เขินว่า ครับผมแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากครับผมจะนอนแล้วใช่ไหมครับ
ยังอีกแป๊บติด Clubhouse เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปฟังนะครับ
<laughs> โอเคครับ นี่นี่คือมีแค่นี้เหรอ
ใช่ครับอยากได้ยินเสียงก่อนนอน <laughs> พรุ่งนี้พี่แบบทำงานแล้วอ่ะขอแบบขอกำลังใจได้ไหมครับ
สู้ๆนะคะตั้งใจทำงานนะคะอย่านอนตื่นสายนะคะ
พรุ่งนี้พี่แบงค์เนี่ยตีห้าเลยครับ feel แฟนเลยว่ะ <laughs> ได้ครับผมได้ได้ครับขอบขอบคุณมากครับไม่กวนแล้วครับผมฝันดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่โทรไปนะครับ
โอเคค่ะค่อยว่ากัน
ไม่ไม่ว่ากันครับสรุปคือไปชัวร์นะครับ
ได้ได้ชัวร์ชัวร์
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งสัญญาไปนะครับฝากเซ็นด้วย
โอเคค่ะ
ได้ครับผมเจอกันครับ
โอเคค่ะ
คิดถึงนะครับ
บายค่ะ
ครับผม เขิน ปกติผมไม่ค่อยเขินนะแต่แบบคุยให้น้องๆฟังแม่งเขินว่ะอ่ะก็ก็นั่นแหละครับเออก็ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับเป็นพี่น้องกันอยู่เป็นพี่น้องกันอยู่แบบเข้าใจพวกมึงเข้าใจปะพวกมึงเข้าใจปะพวกมึงจะให้คุยกันแป๊บๆแบบรู้จักกันแบบยังไม่ถึงเดือนเลยอะไรเงี้ยก็ยังยังอันนี้ไม่รู้พูดว่าอะไรวะ มึงเป็นอะไรวะเป็ดมึงเป็นอะไรวะอ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบบขอบตาดำอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบหญิงไม่ชอบแบบ อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครแบบอยากสิวหายหรือแบบอยากหล่อเหมือนพี่อ่ะเออใครอยากหล่อเหมือนพี่อ่ะครับอย่าลืมไปลองซื้อมากันได้นะครับผมนี่สกินซิสต้าสูตรลดสิวไปลองซื้อมาใช้กันได้นะจ๊ะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวเออขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้จะได้แบบไม่อยากทำให้แบบน้องแนนผิดหวังครับเพราะน้องแนนแบบตื่นเช้าๆนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วก็แบบเดี๋ยวตื่นสักตีห้าแล้วก็แบบทักไปว่าตื่นแล้วนะครับสร้างภาพให้ดูดีหน่อย